Secret Society.
นี่หล่อนเป็นอะไรเนี่ย ไม่พูดไม่จาไม่อ้าไม่อือมาครึ่งวันแล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่เห็นมาอัปเดตกันเลยอะทุกทีจะต้องมีเรื่องมาเมาไม่หยุด DNA คนนั้นคลิปคนนี้ กลัวกล้ามขึ้นหรือไงคะ
อุ๊ยหรือว่าคุณพี่เขาเนี่ยจะเซ็งจัดส่วนไม่อยากจะใช้ปากแต่อยากจะใช้อย่างอื่นแล้ว
เป็นอะไรเนี่ย ทำเป็นมีปากเหมือนก็มีไปได้ฮะ
ถ้าไอมีปากมันมีเนี่ยกลิ่นมันแรงนะคะคุณพี่
อ๋อ
ฉันมีปากก็เหมือนมีนั่นแหละ ก็แฟนฉันนะสิบอกว่าปากฉันได้มีกลิ่นเฉาโฉมมากๆอ่ะ
ไหนน้องขอดมหน่อย เห็นด้วยนะคะ
แต่ปากพี่เนี่ยนะ แฟนเขาเคยบอกว่าชอบมาก แต่ก่อนนะ กันทั้งวันเลยอ่ะ
นี่ฉันจะบอกให้นะยะ ชอบได้เนี่ยก็อีได้เหมือนกันน่ะถ้าหล่อนไม่ดูแลอะ
ใช่ค่ะคุณพี่ถึงแม้คุณพี่จะเคย แล้วอะนะคะแต่ถ้าไม่ดูแลทั้งล้างเช้าล้างเย็นเนี่ยความกระชับเต่งตึงไม่มีเนี่ยนะคะเขาก็คงไม่ กับคุณพี่หรอกค่ะดูปากหนูสิคะดูนะคะ
คอยดูนะ ปากฉันสะอาดเอี่ยมหอมหน้าดมไม่แพ้ใคร แล้วจะทำยังไงถึงจะได้เต่งตึงได้ขนาดนี้เนี่ย
อันนี้น้องก็ไม่ทราบเนาะ
Wow.